โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคน ผมคือชิบิแจ็คฟรอสนะครับ และตอนนี้เราก็มาเจอกันในเกม Devil May Cry สี่ ใน part ที่ สิบ กันละ อืม จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ คิลลี่โดนจับตัวเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ โดนลักพาตัวไป ตอนนี้เราก็ต้องหาทางกันต่อ ตอนนี้เราก็ต้องหาทางกันต่อ ทำลายรากแล้วแล้วนะครับ ด้วยความบังเอิญ จากห้องของแอกนัส วิ่งกลับไปเลยครับ ต้องช้อปปิ้งก่อน จับได้ไกลขึ้นนะครับ อืมอืม โอ้โห คุณก่อนนิ้วเดียว ไอเนี่ยหมาสิบนิ้ว มา เอ้ย จับอยู่ฮะ เฮ้ย มานี่ โอ้ เฮ้ย กลิ้งหลบแล้วนะ โอ้โห โดนไอตัวใหญ่ อืม เฮ้ย อือหือ ไม่เห็นตัวเอง โอเค เฮ้ย อืม วาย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  โอเค สับสับ เอาโชว์ดาวไม่โดน โห อดหล่อเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย มัวแต่จะยิง อืม อืม ฟอลส์ มานี่ ฟอลส์ โอเค ประตูเปิดเลยนะครับ ฮะ อ๋อ มีพังงาตรงนั้น ไม่ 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 อืม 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 โอเคครับ ทางลัดเราเปิดแล้ว ใส่กุญแจ ทำไมเรายังไม่เห็นบูออฟนะแถวนี้ ไปลงไปเลย อืม ตรงไหนวะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าผมลงมาลึกเกินไป ใช่เปล่าวะ ไม่น่าใช่นะ ไม่ลึกเกิน ไม่ลึกเกิน ถูกต้องตรงเป๊ะเหรอครับ นั่นแน่ โอ้ ยังไม่ ไม่โดนอีก เอาโดนว่ะ โดน โดนครับ นี่แหละความเท่ของโชดาว คือมันจะตีเป็นคอมโบนะครับ เป็นดาบคู่ เราจะใช้ทั้งบูโรสทั้งแบบ yamato เราตี อืม ไม่ต้อง ไม่ต้องปั่น ไม่ต้องบิด โอเค โอเค เหลือใครอีก ไม่มีนะ รอมันห่างก่อน แล้วเราก็ไปทางนี้ต่อครับ โอ๊ย มันจะ มันจะตายไม่ตาย ไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันจะตายเพราะเลเซอร์เนี่ย เอ๊ะ ไปได้ไหมข้างๆเนี่ย เผื่อมีอะไรให้ฟาร์ม ปัญหามาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ถึง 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 โอ้โห ผมก็ตกใจหมด นึกว่าจะโดนเลเซอร์เมื่อกี้ปั่นเอานะครับ ว้ายตายแล้ว มีเมลฟิโต มัน ไอตัวเมื่อกี้มันชื่อว่าเมลฟิโตนะครับ ไอตัวกุ้งกุ้งแดงๆข้างบนเนี่ย ตัวใหญ่มันชื่อว่าฟาวส์ เมลฟิโต กุ้งก้ามกราม หน่องกุ้งแดง ไป อ้าว ฟาวส์มา พูดถึงมันมันก็มาเลยครับ เว้ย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  เฮ้ย ตีอย่างไกล เฮ้ย เฮ้ย หลบได้แค่เฮ้ยแรก อืม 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 ทุ่ม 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 นะกรงเล็บ แม่ไม่โดน โอ้ ไม่โดน ไม่โดน อันนี้โดน โอ้โหโดน ขอจัดการตัวนี้ก่อนนะครับ ตาย ปัญหาต่อไปเลยนะครับเราต้องไปทางใบพัดนี่ เพื่อที่จะให้เครื่องเครื่องจักรตัวเนี้ย มัน ทำงานช้า โอเค รู้สึกว่าทำไมมันหยุดเวลานานนานแปลกๆ แม่มา มีมา มีมา อืม ชอบเร่งเครื่องนักเหรอ ไม่ต้อง เดี๋ยวชวนเร่ง เดี๋ยวพาเร่งเอง ตั้ม เดี๋ยวเดี๋ยวพาเร่ง เดี๋ยวพาเร่ง เฮ้ย มา แหม อยากจะเร่งมากๆ ต้องไปให้ห่างจากกองเงินกองทองตรงนั้นนะครับ เราอย่าเพิ่งไปตีอย่าเพิ่งไปอะไรมัน มานี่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  อืมเข้ามานี่เข้ามานี่นั่นแหละนั่นแหละลูกนั่นแหละ นั่นแหละ บังอาจ เฮ้ย อืม ตี อัดมุมผนัง ยัดเข้าไปในผนังเลย แล้วเราก็จะเก็บตังค์ได้อย่างสบายใจนะครับ อืม อืม อืมอืมอืม โอเค ทางนี้ อ่า ใช้วิงทาลิสแมนในการ เปิดลิฟต์ โอ้โห พลาดบูออฟ อีกแล้ว เฮ้ย หัวหน้าสองตัวเลยเหรอ อืม ถีบ สู้บนอากาศแล้วมันดีนะครับ ไม่อยากสู้บนอากาศอยากสู้บนอากาศมาเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนบรรยากาศกัน เฮ้ย อุ้มแล้วถีบ ไหน หน่วยสนับสนุนภาคอากาศยาน โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ถีบหน้าให้ โอ้ยโอ้ย อืมมันเร่งเครื่อง อันแน่ ถึงเวลาตาย ถีบอัดเสา โอเค นี่ Secret Mission ครับ ซึ่งก็จะไม่เล่นเหมือนเดิม Purple Orb สองหมื่น อ่ะ ซื้อ ซื้อไว้ เดี๋ยวมาแป๊บ ไปเลย
What took you so long?
ทำไมช้าจัง
You.
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
What are you doing here? Forget it.
ช่างเหอะไม่มีเวลา
I don't have time for this.
แล้ว
And neither do I.
ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
So I'll cut to the chase.
เข้าประเด็นเลยนะ พลังเหลือล้น
I'm here for the sword.
ฉันมาที่นี่เพื่อดาบนั่น
Your point being?
นี่น่ะเหรอ
Hmm.
อืม
It was originally my brother's.
นั่นเป็นดาบของพี่ชายฉัน
Return it to me,
เอาคืนมาซะ
and I'll let you go,
แล้วฉันจะปล่อยนายไปไอ้หนู
kid. Kid?
ไอ้หนูเหรอ
That's how you see my
เคยโดนเด็ก เตะไหมล่ะ
flesh and teeth when I kick your ass! Huh.
เออ
Helpful hint.
ใช้ได้นี่
Take a tip from your elders.
มาเรียนอะไรจากผู้ใหญ่ดูไหม แป๊บหนึ่ง มาดิ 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 อือหือ อืม ขอขึ้นโหมดจริงจังก่อนนะครับ ไม่น่าจริงจังละ เฮ้ย ท่านี้ไม่ทันมันกินจริงๆครับ แน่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  อุ้ย ตีแรงจังวะเฮ้ย ทริกมาเตอร์ อืมอืมอืม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไปแกล้งเด็กมันดันเต้
You cooled off yet, kid?
ใจเย็นลงหรือยัง
What's the matter?
เกิดอะไรขึ้น
Why the glare?
ทำไมจ้องอย่างนั้นล่ะ
You look as if you've just been playing me from the beginning.
ดูเหมือนนายจะ เล่นกับฉันตลอดเลยนะตั้งแต่แรกเลย
That sword
ดาบนั่น น่ะ
was used to separate our world from the demons.
ใช้ เพื่อแยกโลกมนุษย์และโลกเราโลกปีศาจออกจากด้วยกัน
I can't have something of that kind of power floating around now, can I?
ฉันไม่ให้ดาบนั่นไปอยู่กับใครคน อื่นหรอก
It's gotta stay in the family.
มันควรจะอยู่กับครอบครัวฉัน
I need this.
ฉันต้องการมัน
<laughs> Then keep it.
งั้นเก็บไว้ ฮะ
Now that you're calm and cool,
อืม
<laughs> get going.
นายใจเย็นแล้วสินะ ไปต่อเลย
Hey!
เฮ้ย
What's your name?
ชื่ออะไรอะเรา นีโร
Nero. You're Dante, right?
ชื่อดันเต้ใช่ไหม
Not a bad name.
ก็ไม่เลวนี่
Neither is yours.
ชื่อนายก็เหมือนกัน นั่นก็เลียมา
<laughs> That regal look suits you.
โอ้มิทิ สมาหลา
I dress to impress.
ก็แต่งให้มันภูมิใจนี่
Are you sure you want to let him go?
จะปล่อยเข้าไปจริงอะ
Yeah, I figure he can bear the burden.
ใช่ ไอเด็กนี่เอาอยู่
I know it's not my business, but
เอาจริง นะ มันจะ ไม่แย่ไปกว่านี้เหรอ
this could get ugly.
Well, if the kid screws up,
ถ้าเด็กนี่มันทำแย่กว่านี้นะ
then I'll just have to kick his ass.
ฉันจะเตะมันเอง โอ้ย โอเคครับ ก็ Devil May Cry ใน part ที่น่าจะสิบเนี่ยก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะ บอกตรงว่าโคตรเหนื่อยเลยครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์ด้วยนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขกันในทุกๆวันนะ สำหรับ part นี้ ตอนนี้และ moment นี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ลาแล้วครับ
To my father, blessed by the water, black night, dark sky, the devil's cry.